โรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ตั้งอยู่ที่ 99 หมู่ 15 ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีเนื้อที่ทั้งหมด 32 ไร่ 1 งาน 51 ตารางวา เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2508 โดยในปัจจุบันมีนายเกียรติณรงค์ มงคลดี ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน ทุกเผ่าคือไทย ใฝ่ใจการศึกษา มุ่งมั่นพัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน จิตสาธารณะเด่น เน้นทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายเกียรติณรงค์ มงคลดี ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 23 คน มีผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 16 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 1 คน และนักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา รวมทั้งสิ้น 332 คน ระดับชั้นอนุบาล รวมทั้งสิ้น 19 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 รวมทั้งสิ้น 192 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวมทั้งสิ้น 121 คน ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนที่พักอาศัยอยู่ที่บ้านจำนวน 174 คน คิดเป็นร้อยละ 52.4 และเด็กนักเรียนหอพักนอนโรงเรียนจำนวน 158 คน คิดเป็นร้อยละ 47.5 ผลงานที่ภาคภูมิใจ เด็กหญิงบูสึเชอมือ เป็นผู้ที่สอบได้คะแนน 100 คะแนน ในความสามารถด้านภาษาไทย จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับชาติ ณ จังหวัดน่าน ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ และเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาดังนี้ ระดับชั้นป.1 ด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่อง มีคะแนนเฉลี่ยรวม สูงกว่าปีการศึกษา 2564 และสูงกว่าระดับประเทศ ระดับชั้นป.3 ผลการสอบ NT ด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยรวม สูงกว่าปีการศึกษา 2564 และสูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบโอเน็ตระดับชั้นม.3 วิชาภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ การเข้าร่วมและผลการดำเนินงานสวนเกษตรในโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project โดยมูลนิธิมีชัย วีระไวทยะ และเครือข่ายโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาท รุ่นที่ 3 การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยโรงเรียนได้มีการเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน ได้แก่ โรงเรือนเมลอน และบัตเตอร์นัท มีการทำแปลงผักไฮโดรโปนิก ซึ่งเป็นผักปลอดสารพิษ และยังหารายได้ให้แก่นักเรียนอีกด้วย มีโรงเพาะเห็ดนางรมดำ และเห็ดนางฟ้า มีการปลูกดอกดาวเรืองด้วยระบบสมาร์ทฟาร์มแบบระบบหยดน้ำ และมีการปลูกผักในบ่อซีเมนต์รดน้ำด้วยระบบสมาร์ทฟาร์มด้วยเช่นกัน นอกจากนี้โรงเรียนมีโรงเลี้ยงไก่ไข่ และโรงเลี้ยงหมูดำ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกวิชาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียนอีกด้วย การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนศาสตร์พระราชา กิจกรรมศึกษาดูงานของคณะครูและบุคลากรโรงเรียน ให้การสนับสนุนบุคลากรและวัสดุอุปกรณ์ในการพัฒนาโรงเรียน ประกอบด้วย วิทยากรแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสวนเกษตรในโรงเรียน และการจัดทำระบบสมาร์ทฟาร์ม การรดน้ำผ่านแอปพลิเคชัน สนับสนุนปูนซีเมนต์สำหรับการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโรงเรียน ได้นำผลผลิตจากสวนเกษตรในโรงเรียนนำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และยังนำผลผลิตไปขายสู่ท้องตลาดบริเวณชุมชนใกล้เคียง ปัจจุบันโรงเรียนได้กำไรจากผลผลิตสวนเกษตรภายในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น ทางโรงเรียนนิคมสร้างตนเองสงเคราะห์ชาวเขา อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการดำเนินงานสวนเกษตรภายในโรงเรียนมา ณ ที่นี้ค่ะ